สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสหายตกปลานะครับวันนี้ ผมก็ได้พาเพื่อนๆมา หมายฮอตนะครับตอนนี้อ่างเก็บน้ำแม่ออนนะครับ บรรยากาศดีมากนะครับตอนเช้าๆเดี๋ยวเราไป ชมบรรยากาศกันนะครับผม ไปเลยลุย ตอนนี้ ขนของนะครับ เราอยู่หน้าสันเขื่อน เดินไปลึกมากนะครับ <laughs> เพื่อนๆเริ่มมากันแล้วนะครับดูครับ นี่นะครับ ตอนนี้สถานการณ์ เท่าที่ผมดูนะครับน้ำแห้งมากไม่ได้มาหลายปีแล้วนะครับ วันนี้จะมาลองดู วันนี้ผมก็มาตก แบบสปิวทิชชู่นะครับเดี๋ยวไปดูทิชชู่กันเพราะว่าวันนี้เจ็บข้อมือครับยังไม่หาย เดี๋ยวจะ อักเสบกว่าเดิมครับวันนี้ก็เลย มาตก ลองตกสปิวดูสปิวทิชชู่นะครับ2 คัน ส่วน เพื่อนผมนะครับเพื่อนหนึ่งก็มาตกชิงหลิวปกตินะครับ น้องคิดก็ตกชิงหลิวนะครับส่วนผมจะเป็นสปิวนะครับเดี๋ยวไปดูกัน นี่ครับผมมัดสปิว2ขอ สปิว2ขอ ตัวเบ็ดผมใช้เบอร์7นะครับอันนี้ผมมัด มาจากบ้านเมื่อคืน
อันนี้มีอยู่เนี่ย นี่ครับ
ส่วนตะกั่วผมจะใช้เป็นตะกั่ววิ่งนะครับ 2.5 กรัม 2 กรัมตัวนี้2 กรัมนะครับ นี่ครับ ตะกั่ว2 กรัม ใช้เป็นแบบวิ่งนะครับ แล้วผมจะใช้ตัปเปอร์ กันกระแทกไป1ตัว
มีเหรอการกระแทกอ่ะ
อะไร
ฮะ
ยัง
เปิดการกระแทก
เฮ้ย นะครับแล้วก็มัด นี่นะครับตัปเปอร์ก็จะรูด กันให้ กันกระแทก ตะกั่วกระแทก นี่นะครับการกระตุกการตะกั่วกระแทก นี่ครับเป็นแบบนี้ เดี๋ยวตกกันเลย โอเคครับ
ที่แกแม่ออน
วันนี้ผมจะมาสปิวทิชชู่นะครับ เดี๋ยวสปิวเขาจะลง2กันนะครับ
น่ะ
จอมแบบ2คอครับเป็นตะโกวิ่ง จะจอมทิชชู่ดูเพราะว่า อย่างที่บอกนะครับเพราะว่าเจ็บ
เพราะว่า
แขนนี่มาหายครับ เยื่อกันยาวไปได้เพราะว่าป่ามัน ทีนี้เขาบอกว่าใจ54นะครับ 4554ติดแล้วไปบ่อ2จาก็ควิดเบสมาก็เจ็บคอนะครับต้องควิด2มือ ทีนี้ก็เลยวางแผนว่า เอามาที่ชูดีกว่า ปล่อยเปื้อนๆผมอันเขาหลิวไปนะครับ เก็บบรรยากาศ
อืม หอมไหมจ๊ะ
นะครับ ก่อนอื่นต้องผสมเป็นผงนะครับ ผสมอาหารตก โอเค
มิดละ
ก็คุยติดๆกันเหรอระยะ36นะ หลายกรัมนะ
อืม ตีแตกตีแตก
แต่เขาบอกว่ากินไก่นะไม่ใช่กินไก่นะ แต่ก็ไม่แน่นะพระเจ้าอาจจะเข้าใกล้ก็ได้
กินหอย
สองคนคุยกันเฉยๆปะต๋องไง มีให้น่ะขี่ป่ามันเข้ามาขี่แล้วจะโดมเข้ามาหวัน เชื่อพี่พี่รู้พี่เรียนมา คนละตัวไปเวยแอมล่ำเหลือ มันมีปืนให้กะตัวน่ะ อาจจะเป็นปลานิลก็ได้
อี เออถูกทำหรอบ้า เอาถูกนะ
เมาเงื้อ
อ๋อเมื่อสองฝุ่นตบแปะควีดแบบ
โอ้ ซื่อเส้น อ๋อตอนนี้เกิด เหตุการณ์ระทึกขวัญนะครับหลายปูนโดนกันแล้วยึกยักยึกยักเลย นี่ละนี่ครับเยอะอยู่ ป่าอย่างนู้นนะ
บัดโดดเฮ้ย หน้าดินหมอ
หน้าดินน่าจะตีหน้าดินลากบิดแซดๆนี่ครับไอ้เสื้อขาวครับ รู้ระทึกขนาดอะ นี่ครับเรามาลุ้นด้วยกัน เรามาลุ้นด้วยกันว่าเป็นปลาอะไร นี่นะครับ นะเขาเยอะอยู่ แต่ส่วนมากถ้าเจอใหญ่ๆนี่ก็ยี่สกทั้งนั้นนะครับ ทางนี้ เหมือนเขาจะตกตะกร้อหน้าดินนะครับนะคนนี้ เพราะว่าเมื่อกี้ลากเบรกออกได้ยินเสียงดังฟังชัดครับ
โอ้หาแหวนละตายแน่แข่งอ่อน
โดนแล้วครับไม่รู้ว่าปลาอะไรเรามาชมมาลุ้นด้วยกันครับ โอ้ เสียดายนะครับ โอ้หลุดไปนะครับ เสียดายจริงๆครับไม่ได้เห็นตัวครับตัวนี้ นี่ครับ โดนแล้วโดนแล้ว นี่ ปลานิลนะครับ นี่ปลานิลไซส์สวยครับ โอ้ตัวไซส์เกือบโลเนอร์ น้องบันได โอเค ที่ ไม่ได้เปิดกล้อง หันกันนี่โอ้ได้กระเก็ดครับปลดท่อขึ้นสื่อเซต โอเค นี่เขาลักซองทุนของน้องพิษนะครับ
แต่ละ
ควิด 3-4 กรัมละ
นี่ก็จี้ออนเซนผมลงครับ
จี้อยู่หลังทุน เหมือนกันนะคิดจี้ก็อยู่หลังทุนนะ
ผมแค่ปืดไปกลางชะโดนะตัวที่น้ำงานนี่ แล้วก็ผมไปเปิดบ่อที่ TNT ที่อัน ไอ
บอดี้นะ
เออที่อันเลยอันบึงสารปีก็ว่าก่อนถึงไงจำไม่ได้ ก่อนถึงก็เลยกะ
ก่อนถึง
เออนั่นแหละ ไปเปิดโอ้โหป่านนี้น้อยในวัน2 โล 3 โล แต่เขาไปเขาได้ตัวใหญ่เฮ้ยแต่ผมว่ามันได้ตัวน้อยนะ ผมเอาอันล้านถ้าเขาไปซ่อนกุ้งมาจอบนี่นะโอ้ บ้านพึ่งอะไรนะมันคือกุ้งอ่ะปลานิลอ่ะ3 นิ้ว 4 นิ้วน่ะ โอ้ยไอ้แหนเพื่อเขาแปลที่โป้ถ้าไปเดียวอันชะโดเข้ามาโดนใส่ชะโด โอ้หอน โอ้
โอ้งามขนาด ข้างๆเขาโดนทำแล้วครับ ปลานิล แล้วทำไมเราไม่โดนกับเขาบ้างว้า
เข้านี่มันเข้าครับแต่มันแบบแตะครับผม
จี้ขนาดนะที่คิด เหมือนอันหนึ่งอันหนึ่งก็จี้ขนาดอันหนึ่งจี้ไก่หน่อย ไอ้คิดนี่ปืนหุ่น
อุ้ยแสบ
อี โอ้ยดูเขาหรอบ้า เราดูนะ มองเงย โอ้ ซื่อเสร็จ โอ้บัดโดนเด้อ คือจืดจืดเลยว่ะ มันเป็นอย่าง โอ้โดนหนึ่งแล้วครับ หมายดินแดง กำลังเยอะครับควิดโลนมาควิดมาตัน ตรงนี้ตกหน้าดินกันนะครับตรงนั้น มาลุ้นดูครับว่าเป็นปลาอะไร ครับ ปลาเข้าหิมแล้วจะตักแล้ว เจอกี่คนอะเจอคนเดียว อ๋อคนเดียวเสื้อดำ เข้ามาแล้วครับปลาเข้ามาแล้ว โอ้เรียบร้อยโอ้ยี่สกครับ โอ้ นี่ครับเรียกว่ารถถังแม่ออน
นี่พี่
นี่นะครับ ตะกร้อทางซ้ายโดนแล้ว เสื้อน้ำเงินครับไอ้เสื้อน้ำเงินเยอะอยู่นะครับ
จากหน้าดินสักทริปเหรอ
วันนี้หน้าดินคือคักครับยี่สกขึ้นกับหน้าดินหมดเลย นี่นะครับตักแล้วตักแล้ว เห็นตัวแล้วเห็นตัวแล้ว นี่ตุ้งตุ้งตั้มตั้ม
เบ็ดมันไปเอาไปอย่างนักอะที่ไอ้บอลไม่ติดกันเหรอ
นั่นแก ของเปิดนี่กาเป็นหมื่นๆ ยิ้มเฮอยู่ วันนั้นผมแถมซองแนมเหรอ ตอนแรกคิมบอกว่าเบสมีแบบซีหลังมีไหนหมด เนี่ยปิ้ง
ดีมากคันแล้วอ่ะ บอกคันแล้วเหรอใจคราวนี้อะไรมั้งอ่ะ
โอ้เป็นอย่างครั้งแรกที่ไปหนองพญาพง
เยอะเหมือนนะครับ
หันไม่ได้ก็อัน การกิโลนั่นนะ
ไอ้เลี้ยงรักษาจริง
คุยว่าอันไข่ของฮุกอันวอร์มอัพให้ฮุกเจ้าของวอร์มอัพไปซื้อสเตนแหล่ที่แกแถมอีกแปะไข่ไปมันชี้ที่ขี่ ไอ้ผมหาเที่ยวมาใจให้เพื่อเหรอ ผมสร้างโลกขึ้นมาอยู่สองใบ
ปลาก็กิน ลงอันนี้ติ๊กๆป่ะ
ตัวนี้เยอะเหมือนครับน่าจะยี่สก โกงมากเลย
นั่งไปนั่งกิน เมื่อก่อนมาใช้ได้ไหมปี
ป่าอยู่ข้างฝั่งแล้วนะครับแต่ มันยังไม่ยอม เยอะไปเรื่อยๆครับ ตัวมันใหญ่
คนนั้นเลย เปิดกำคนเป็นลูก ชั่วโมงจอมเหลียวจัดๆกับหลายกว่าเนาะ เสาไฟไม่ได้กันไหน กินกับผีอุ่นแน่มาเนาะผีครับมาผีอุ่นนะเนาะ ไม่กับมีเจ้าคนเข้า
ตักแล้วตักแล้ว โอ้โหยี่สกอีกแล้วครับท่าน โอ้ยังใหญ่เลย วันนี้ก็มาเก็บกาเบ็ดแล้วครับ
เดี๋ยวไปเล่นเขาจอนเดี๋ยวขายไอติมมันไปพวก
ไปเป็น
ครับกันแล้ว
ตอนนี้ผมก็มาเก็บเบ็ดแล้วครับ
ส่งหลัง40ครับ
ตอนนี้เพิ่งมาเก็บกระเบ็ดแล้วครับ หลังซาบาทนะลุงเนาะ ไม่ก่อ
20 บาทครับ หลังเดียวก็20 บาท
สองหลังครับ
สองหลังอะ
ครับผม
สองหลังก็40 บาท
ครับผม บอกค่อยตะใดละลุงวันเนี้ยเป็นตีนเนี่ย มีแค่ยี่สก
ใจเย็นใจเย็น เอาอยู่อะอากาศดีอย่างนี้นะ
แต่ยี่สกออกดีโท
มันจะเอาพุ่นอะ
เอาปูนแหมหมอปลากินแรงมาแล้ว
บายบายบาย ถ้าจะเตียงอีกนะมันจะยุดครับเอาครับ ขอบคุณครับ
เพิ่นบอกว่าเตี้ยงๆหยุด
ป่าเตียงนี่มันบอกว่าป่าดินว่าป่ามันจะพักครับ
อ๋อมันจะพักของผมพักตั้งมา8 โมงแล้ว
ครับขอบคุณครับ
นี่นะครับการละ3 บาท คันละ20 บาท โอเคอยู่ครับ สำหรับการพัฒนาอ่าง อ่างแม่ออนหนองหอยนี่จะมีเขตนะครับ จะแบ่งเขต จะมีทุ่นสีแดงๆนะครับ ตั้งแต่เกาะนู่นนะครับ ยาวไปจนถึงตรงนู้นนะครับนู่น แล้วก็ไปถึงข้างในนะครับ จะเป็นบริเวณที่ห้าม ใส่ ข่ายครับ น่าจะใช่นะ เพราะว่าไม่เห็นเลย จะให้นักตกปลานะครับ ตกกันบริเวณนี้นะครับ ที่จะไม่มีข่ายนะครับ แต่ถ้าเลย เข้าไปเห็นจะมี ข่ายนะครับสำหรับข้างหลังทุ่นนะครับ ผมเห็นมีข่ายนะ หรือว่าเป็นบอกกุ้งผมไม่แน่ใจน่าจะข่ายครับ เพราะว่ามีหลายจุด ก็ถือว่าโอเคครับ โอเคครับสำหรับการจัดสรร ในการแบ่งพื้นที่กันใช้สอย ปลาพวกนี้ก็จะเหมือนจะรู้ครับ ว่าข้างในเป็นข่ายก็จะมาอยู่กันข้างนอกที่ไม่มีข่าย เราก็ตกปลาข้างนอกก็มีโอกาสได้เยอะขึ้นนะครับ เพราะว่าปลาออกมาอยู่ข้างนอก สังเกตจากการ ออกครับ ออกบริเวณ ที่ไม่มีข่ายเลย ถือว่าใกล้ครับ ใกล้ที่เราจุดที่เราตกปลา แต่ก็ไม่ใกล้จนเกินไปครับ ก็ออกไกลอยู่แต่เห็นตัว เป็นระยะระยะเลยครับ ออกให้เห็นเป็นระยะระยะเลยก็ถือว่าโอเคครับสำหรับการจัดสรร แบ่งพื้นที่กัน ดีครับดีครับ คันละ20ก็ถือว่าไม่แพงนะครับสำหรับการมาตกในพื้นที่ที่เขาจัดสรรแล้วก็ปลาก็ปล่อยตลอดนะครับ มีพันธุ์ปลาปล่อยตลอดนะครับ ก็มี โปรโมทในกลุ่มตลอดเวลานะครับ ก็ถือว่าดีมากครับ เป็นอ่างที่ เป็นตัวอย่างที่ดี โอเคครับ ตามชมกันต่อไป ตอนนี้ผมก็เก็บของไปที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณบ่าย 2 โมงครับ เพราะว่ามีเวลาบัดนะครับ ตอนนี้ก็ ดูบรรยากาศครับ โอ้สุดยอด ฝนเริ่มมาครับ ฝนตั้งเขาละ ตั้งเก็บของนะครับ ก็เลยลวดปิก ฝนมาแล้วครับไหลดอยปูน โอ้บรรยากาศถือว่าสุดยอดครับ โอ้ นี่นะครับ นักตกปลาหลายๆท่านก็กำลังมานะครับ สำหรับอ่างแม่ออนนะครับ วันนี้ถือว่าปลากินนะครับ แต่มันเป็นเรื่องปกติของอ่างครับ เพราะว่าที่นี่มัน จะกินบะจัดครับ แต่ตัวใหญ่ ที่เปิ้นได้ก็เป็นยี่สกหันที่หันนะครับ ยี่สกกินห้าเตื้อ
เอากุญแจรถ
กินหน้าดินอยู่สี่เตื้อ ขึ้นสามตัว แล้วก็ตะกี้กินสปิวของคนข้างๆครับ หมดหลอด เอาบ่ได้ครับ กินสปิวทิชชู่มันตีล่าไว้แล้วมันหลาก หมดหลอด วิ่งจนหมดหลอดเลยครับบ่ได้สู้เลย เสียดายเหมือนกัน
เจ็บแอวเหรอ
ครับ ส่วนทีมงานผมก็ เรื่องธรรมดาครับปลาเป็นธรรมดา วันนี้เรามาดูงานครับ เดี๋ยวก็เอาไว้ มา
งานใหม่
เดี๋ยวเอาไว้มาช้ำกันใหม่ครับ วันนี้ก็บ่มีนะครับ ก็เอาไว้ที่นะครับ ผมขอ ลาเพื่อนๆไว้เพียงเท่านี้ เดี๋ยวเอาไว้ติดตามรับชมกันใหม่นะครับ ว่าที่หน้าผมจะไปที่ไหน ไป บ๊ายบายครับ